เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กัน บ้านของลูก อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่โดดๆท่ามกลางบรรยากาศป่าช้าจีน นี่ถ้ามีโหยหวนสักนิดกับ ที่มีฮวงซุยหลายร้อยหลุมโอบล้อม เงียบสงัดดีเหลือเกิน ทั้งยามกลางวัน และวังเวงยามกลางคืน เรื่องราวของลูกจึงเกี่ยวพันกับเรื่องผีๆ ที่ลูกก็รู้สึกงงงในชีวิต คุณพ่อเนี่ยอพยพมาจากประเทศจีน แบบเสื่อสักผืนหมอนสักใบก็ยังไม่มี มาแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้นแหละ คุณพ่อยึดมั่นในประเพณีเซ่นไหว้เจ้าที่ด้วยเหล้าเป็ดและไก่ที่ต้องฆ่าเอง คุณพ่อต้องไปทำพิธีต่ออายุที่ศาลขุนพลจีน โดยต้องไปจุดธูป9 ดอก บูชาที่ศาลนั้น ทุกๆวันพระ บางครั้งที่คุณพ่อลืม ก็จะป่วยหนักเกือบจะเสียชีวิต ลืมไม่ได้ คือถ้านับถือแล้วก็ต้องนับถือไปเรื่อยๆห้ามลืม คุณแม่ก็จะคอยเตือนให้ไปจุดธูปที่ศาลเจ้าแล้วอาการป่วยก็หายไปทันที คุณพ่อเสียชีวิตปี 2542 ทำกงเต็กเซ่นไหว้โดยการเชือดหมูไก่เป็นต่อหน้าศพ ว่าทำพิธีฝังศพเสร็จพี่สาวคนที่ห้า ก็มีอาการเหมือนถูกผีเข้า นั่งร้องอยู่ข้างฮวงซุย บอกว่าไปไหนไม่ถูกมืดไปหมด เมื่อหายเป็นปกติ พี่สาวบอกว่าวูบไปจำอะไรไม่ได้เลย พี่สาวคนที่สาม อาจารย์ไล่ผีของจีน ที่เรียกว่าไซฮู บอกว่าพี่สาวคนนี้มีผีสิงอยู่เยอะมาก เมื่อไล่ผีอื่นออก พ่อก็เข้าไปสิงแทนก็ดีเหมือนกันนะ โดยบอกว่าที่เข้าเข้าออกออกมาอาศัยร่างพี่สาวคนนี้เพราะห่วงลูกหลาน และคอยควบคุมผีทั้งป่าช้าไม่ให้มารบกวนโอ้หนักเข้าไปอีกนะพร้อมทั้งบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าเปลว แปลว่าเจ้าป่าช้า หรือหัวหน้าผี วันที่11 มีนาคม 2547 พี่สาวคนที่สามนี้ โทรมาหาลูก เสียงนั้นอ้างว่าเป็นพ่อ บอกให้รีบกลับวัดพระธรรมกาย <laughs> เร็วที่สุดไม่ดีเหมือนกันนะผีพ่อนี่ดีฮะ <laughs> วัดตั้งเยอะแยะไม่ไป คือพ่อบอกให้ลูกเนี่ยรีบกลับรับพระธรรมกายเร็วที่สุดดีฮะให้ไปบอกลูกๆหลายๆคนถ้าลูกอยู่ เขาจะร้อนมากคือ ผู้ที่เข้าสิงเนี่ย จะร้อนมาก พอลูกกลับมาถึงวัดได้คุยโทรศัพท์กับพี่สาว พี่สาวก็บอกว่า ลูกถูกผีอื่นที่ไม่ใช่พ่อหลอกให้กลับวัดเอาละสิ <laughs> โดนผีหลอก <laughs> หลังจากวันนั้นระหว่างที่ลูกอยู่ที่วัด พี่สาวคนนี้ก็โทรมาหาลูกด้วยเสียงที่เหมือนพ่อ พูดภาษาจีนสำเนียงแบบพ่อ จนลูกงงไปหมดว่าอันไหนพ่อจริงอันไหนผีหลอก ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ส่วนเรื่องของคุณแม่ คุณแม่ก็มักพาลูกๆไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน ลูกได้ติดจานดาวธรรมให้ดู ทำให้คุณแม่เข้าใจเรื่องบุญและวัดพระธรรมกายมากขึ้น คุณแม่ ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ จนเดินไม่ได้ ต้องนอนพักรักษาที่โรงพยาบาลประมาณ2 เดือน แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2547 วันที่ 7 มีนาคม 2547 คุณแม่เสียชีวิตครบ 7 วัน พี่สาวคนที่ 5 มีอาการเหมือนถูกเข้าสิง ทำท่าทางเหมือนแม่ทุกอย่าง ได้เรียกลูกเข้าไปหา บอกว่าแม่อยากจะกลับบ้าน แต่ยังไปไม่ได้เพราะยังห่วง กลัวว่าลูกๆจะไม่สามัคคีกัน ลูกจึงบอกให้ท่านนั้นนึกถึงบุญ ท่านขอภาพพระธรรมกายสีทองมาดู แล้วยกมือสาธุ เห็นไหมไม่ธรรมดานะ ลูกเลยเดี๋ยวตั้งใจฟังนะจ๊ะลูกหยิบเงิน1,000 บาท ใส่มือของพี่สาวที่ถูกแม่สิง ให้ แม่ที่สิง พี่สาวอธิษฐานจิต ทำบุญ300,000 ปลื้ม
สา
อย่างนี้มันก็น่าเข้าสิงกันเนอะพออธิษฐานเสร็จ แม่ในร่างพี่สาว ก็ไม่ให้เงินนั้น แต่กลับบอกให้ล้วงเอาเงินที่กระเป๋าด้านหลังของพี่สาว ปรากฏว่า มีเงินอยู่จริงๆที่กระเป๋าด้านหลังพี่สาว 40,000 คือศรัทธาเพิ่มขึ้น1,000ไม่เอาเอา 40,000 ไปเลย โอ้โหงี้ทรัพย์ก็เกินควรเกินคาด แล้วก็บอกว่าให้เอาไปทำบุญ ในขณะพี่สาวขยักไว้นะ แต่แม่ล้วง กันตอนเข้าสิงตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ลูกสาวเจ้าของเคสให้1,000ใส่มือพี่สาวที่แม่กำลังสิงอยู่เพื่อให้ทำบุญ300,000ปลื้ม แต่แม่บอก ไม่ต้อง เอาอันนี้ดีกว่าเยอะมือล้วงไปข้างหลังหยิบประมาณ 40,000 บาทเป็นเงินของพี่สาว แล้วก็เอามาทำบุญแทนลูกขอร้องให้แม่ไปอยู่ที่ใหม่ของแม่เถอะ แล้วบอกให้แม่ไปเวียนประทักษิณที่รอบมหาธรรมกายเจดีย์ สักพัก พี่สาวก็มีอาการเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนถามงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพี่สาวก็รีบกลับบ้านพี่สาวที่ชุมพรทันทีด้วยความกลัว รีบกลับชุมพรเลยคงจะลืมไปว่าตามไปถึงชุมพรได้ มันแวบเดียวก็ถึงแล้ว เย็นวันเดียวกัน พี่สาวคนเดิมโทรจากชุมพรมาหาลูก ซึ่งยังอยู่บ้านที่นครศรีธรรมราช เสียงในโทรศัพท์เป็นเสียงแม่ชัดเจนมาก บอกให้ลูกช่วย แม่อยากจะกลับเต็มทีแล้วแต่มันมืดมองไม่เห็นอะไรเลย แม่อยากไปก่อนเที่ยงคืน แต่ยังไปไม่ได้ ลูกตกใจขนลุกใจสั่น แต่ก็ทำใจกล้าถามไปว่าที่ลูกบอกให้ไปเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์แม่ยังไม่ไปอีกหรือ เสียงแม่ตอบว่าไปแล้ว เห็นองค์พระจารึกชื่อ ตัวแม่ด้วยแต่แม่ทำอะไรไม่ถูก นึกถึงบุญก็ไม่เป็นเลยกลับมาอีกไม่ได้ศึกษาไว้เห็นไหมมาเห็นก็ไม่รู้จะทำไงต่อมันต้องเรียนรู้กันตั้งแต่เป็นมนุษย์ ไปถึงนั้นแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นทีเดียว ลูกเลยบอกท่านว่าช่วง6 โมงเย็น จะมีการบูชาเจดีย์ ให้แม่คือบอกแม่อีกนะแม่กลับไปนะตอน6 โมงเย็นน่ะจะมีการบูชาเจดีย์ แล้วไปยืนหน้าเจดีย์ แล้วเดินเวียนขวารอบเจดีย์จนกว่าจะนึกบุญได้ และให้แม่นึกถึงบุญ300,000 ปลื้มที่แม่ทำเองในวันนี้ 40,000 บาทคือวันเดียวกันนะจ๊ะ แล้วสามเณรหลานก็ช่วยสวดอิติปิโสภควา นำแม่เวียนประทักษิณรอบเจดีย์ทางสายโทรศัพท์ แม่อยู่ชุมพรไงตัวอยู่ที่วัด สามเณรหลานชายอยู่ที่วัดสวดอิติปิโสภควาผ่าน สายโทรศัพท์ไปถึงแม่ที่เข้าสิง พี่สาวอยู่ นำแม่เวียนประทักษิณรอบเจดีย์ทางสายโทรศัพท์ สักพักใหญ่โทรศัพท์ก็ตัดสายไป ลูกโทรกลับไปหาพี่สาวอีกครั้งปรากฏว่าพี่สาวเป็นปกติดีแล้วเป็นพี่สาวคนเดิม ค่ำวันนั้นไฟฟ้าก็ดับ ทีวีดาวธรรมเปิดไม่ได้ ลูกจึงชวนเพื่อนหลานให้อยู่กันก่อน รวมทั้งสามเณรเป็น8 คนท่ามกลางความมืด พวกเราจุดเทียนนั่งล้อมรอบโต๊ะวางรูปถ่ายของแม่ บรรยากาศเงียบวังเวงน่ากลัว ลูกพูดลอยๆชวนแม่อาราธนาศีล พอว่าบรรยากาศเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย ลำพึงออกมาเลย คือคิดว่าแม่อยู่แถวๆนั้น ให้แม่อาราธนาศีลนั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิได้สักพักเพื่อนของหลานบอกเห็นแม่เดินเข้ามา เขาตกใจมากสักพักใหญ่สามเณรหลานก็มีอาการตกใจสุดขีด หายใจไม่ออก บอกว่าเห็นเงาดำๆมายืนอยู่ด้านหลังคอยจ้องจะเข้าสิง ทุกคนกลัวมากนำพระมาติดตัวไว้คนละหลายองค์ พยายามแข็งใจไม่ให้หลับสวดมนต์สลับกันนึกถึงหลวงปู่ หลวงพ่อคุณยาย เงาดำมายืนบ่อยๆก็ดี จะได้ขยันสวดหน่อย เพื่อนหลานแนะนำให้สามเณรหลานเนี่ยขอขมายายคือคุณแม่ของลูกเพราะเคยล่วงเกินไว้ตอนยังเป็นเด็ก ถ้ายายยกโทษให้ ขอให้มีเสียงจิ้งจก มาทักดังๆคล้ายๆกับว่า ยายรับรู้แล้วตามทันไหมจ๊ะ
ทันครับ
ไม่ใช่จุๆลงมาทุกทีนะไม่ใช่นะ ปรากฏว่าขอเข้ามาเสร็จจิ้งจกก็ทักเสียงดังมาก จนทุกคนหันมามองหน้ากัน พวกเรารอคอยด้วยใจระทึกให้เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนก็นึกโล่งใจว่าแม่คงเดินทางโดยปลอดภัยแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นส่งกันอย่างนี้เลย คำถามการทำพิธีต่ออายุของคุณพ่อที่ศาลคุณบนจีน เป็นเรื่องจริงไหม ทำไมเมื่อคุณพ่อลืมจุดธูปบูชาคุณพ่อ ถึงป่วยหนักเกือบเสียชีวิตและเมื่อไปจุดธูปก็หายคะ คุณพ่อตายแล้วไปไหนคะ เป็นเจ้าป่าช้าจริงหรือไม่ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้ไหมคะ คุณพ่อได้มาสิงพี่สาวคนที่สามจริงไหมคะ ลูก ถูกผีหลอกลวงให้กลับวัดจริงไหมคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณแม่ ตายแล้วไปไหน วิบากกรรมอะไรทำให้ท่านเป็นเส้นเลือดสมองตีบ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้ไหมคะช่วยกันจำคำถามนะจ๊ะ ที่พี่สาวคนที่ห้า มีอาการเหมือนคุณแม่เข้าสิงเป็นเรื่องจริงไหมคะ และการที่คุณแม่เข้าสิงพี่สาวแล้วทำบุญ300,000ปลื้ม ท่านจะได้บุญเต็มที่ไหมคะเพราะเป็นเงินของพี่เขยให้พี่สาวเอาไว้ใช้จ่าย 40,000 นั่นน่ะ ในวันฝังศพแม่ พี่สาวคนที่สามก็มีอาการเหมือนถูกสิง สั่งให้รื้อศาลพระภูมิโดยไม่ถูกหลักวิชา มีผลอย่างไรบ้างคะ ช่วยกันจำนะ พี่สาวคนที่สามและคนที่ห้ามีวิบากกรรมอะไร ผีจึงชอบเข้าสิง ปัจจุบันพี่สาวคนที่สามก็เริ่มมีอาการป่วยทางจิต ต้องแก้ไขอย่างไรจึงจะพ้นวิบากกรรมนี้คะ ข้อ8เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่7มีนาคม47นั้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เงาดำที่จ้องจะเข้าสิงสามเณรในคืนนั้นคืออะไร จิ้งจกที่ทักเสียงดังตอนสามเณรขอขมานั้นเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่า แม่อโหสิกรรมให้คะ ข้อ9ทำไมครอบครัวของลูกจึงต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องผี ลูกมีวิบากกรรมอะไรจึงต้องมาเกิดในครอบครัวที่เชื่อในเรื่องผีเช่นนี้ และลูกควรจะชี้แนะหมู่ญาติอย่างไรให้มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยได้ ข้อ10ลูกและสามเณรหลานชายเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรบ้างคะ ลองสันนิษฐานดูสิว่า10ข้อนั้นน่ะ มันเป็นยังไงมึงเนี่ย นึกไม่ออกให้บอกฝันในฝัน การทำพิธีต่ออายุของคุณพ่อที่ศาลเจ้า ก็ เป็นความเชื่อของท่าน แต่ความจริงนะเป็นเรื่องของกรรม ที่ท่านได้ฆ่าสัตว์เพื่อเซ่นไหว้ ได้ตามมาทัน จึงมีอาการอย่างนั้น ส่วนภูตผีที่ศาลเจ้านั้นแค่เสริมนิดหน่อยเท่านั้น คือกรรมเป็นหลักนะจ๊ะ ที่มีอาการอย่างนั้น ถ้าลืมจุดธูปทีไรก็จะมีอาการอย่างนั้น ที่คุณพ่อ จุดธูปบูชาแล้วหาย ถ้าไม่จุดไม่หายเพราะ กรรมเก่าของพ่อน่ะ บันดาลให้ภูมิเทวาที่ศาลเจ้าเบียดเบียนได้ คือต้องมีวิบากกรรมนะ ภูมิเทวาแถวศาลเจ้าหรือผีตีโลงถึงศาลน่ะถึงจะมาเบียดเบียนได้แต่ถ้าไม่มี วิบากกรรม ประเภทนี้จากชาติในอดีตมาเนี่ย เข้ามาไม่ได้หรอกบุญจะคุ้มอยู่ เมื่อจุดธูปแล้วเขาหายขุ่นมัว คือเมื่อพอพ่อ จุดธูปแล้วเขาหายขุ่นมัวเขาก็เลิกเบียดเบียน แต่กรรมเป็นเรื่องหลัก นอกนั้นก็เป็นเรื่องรองลงมา คุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง หรือจะเรียกว่าหัวหน้าผีแถวนั้น หรือเจ้าป่าช้าก็ได้ แต่เป็นลูกน้องของเจ้าที่ศาลอีกทีหนึ่งเป็นเจ้าป่าช้าตรงนั้นแต่เป็นลูกน้องของเจ้าที่ศาล ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนัก จึงยังรับได้ไม่เต็มที่ ทำให้มีสภาพดีกว่าเดิมนิดหนึ่ง แต่ก็ยังไม่พ้นกรรมจากตรงนั้น พ่อ มาเข้าสิงพี่สาวคนที่สามจริง โดยวิบากกรรมของพี่สาวที่เคยเป็นร่างทรง และมีเศษกรรมสุราในอดีต เมื่อโดนเข้าสิงบ่อยๆก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอ สติสัมปชัญญะอ่อน กรรมสุราก็เลยเข้าแทรกจึงมีอาการทางประสาทไปด้วย พวกนี้จะกลัวผู้มีศีลมีธรรม จึงหาทางพยายามให้ออกห่างจากพวกตน พูดง่ายๆคือโดนผีหลอกให้กลับวัดนะจ๊ะคือถ้ามีผู้มีศีลอยู่เขาก็จะไม่มีอารมณ์เขาเข้าไม่ได้ กระแสศีลธรรมมัน ไปทำให้เขาเข้ามาไม่ได้จึงต้องหลอกให้กลับวัด ส่วนพ่อจะไปเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า พ่อ นับถือพวกนี้มันไปผูกพันอย่างนี้ กรรมที่มีส่วนในการฆ่าสัตว์กับพ่อ ทำให้แม่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบจ้ะ ตายแล้วคุณแม่ก็ไปเป็นเทพธิดาสายยักษ์อยู่ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นยักษ์สวยปานกลาง ไม่มีเขี้ยว ยกเว้นเวลาโกรธ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้จึงทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นจ้ะ แม่มาเข้าสิงพี่สาวคนที่ห้าจริงจ้า เพราะก่อนที่แม่จะมาเข้าใจเรื่องบุญ ก็มีความเชื่อเหมือนพ่อมาก่อน จึงทำให้เป็นวิบากมาดึงเอาไว้ ถึงแม้ช่วงท้ายจะพยายามทำตามหลักวิชาก็ตาม แต่กรรมเก่ามาบังเอาไว้ ใน7 วันแรกจึงทำให้แม่สับสน และวนเวียนอยู่แถวนั้นยังหาทางไปไม่ได้ ต่อมาหลังจาก7 วัน บุญจึงได้ช่องแล้วก็นำไปเกิดเป็นเทพธิดาสายยักษ์ ชั้นจตุมหาราชิกาจ้ะแม่เข้าสิง พี่สาวแล้วทำบุญ300,000 ปลื้ม แม่ก็มีส่วนได้บุญจ้ะและทุกคนก็มีส่วนได้บุญด้วย แม้ว่าจะเป็นเงินของพี่เขยที่ให้พี่สาวไว้ <laughs> ปัจจัยเป็นกุศล วันฝังศพแม่ที่พี่สาวคนที่สามโดนสิง และสั่งให้รื้อศาลพระภูมิโดยไม่ถูกหลักวิชา ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร ให้ทำใจสบายๆนะจ๊ะ ส่วนที่พี่สาวคนที่มีอาการต่างๆ อาการทางประสาทก็เป็นเศษกรรมสุราถ้าประสาทนิสุรา ไม่เกี่ยวกับการรื้อศาล พี่สาวคนที่สามและคนที่ห้า จะต้องไปบวชถือศีลแปดห่มขาว จะโกนหัวหรือไม่โกนหัวก็ได้แล้วอุทิศส่วนกุศลให้พวกที่มาเบียดเบียน เขาก็จะไม่มารังควานเพราะเรามีศีลและแบ่งบุญไปให้เขาจ้า เหตุการณ์ที่มีเงาดำในวันแม่ตายครบ7 วันนั้นเป็นเรื่องจริงคือ แม่น่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาเข้าสิงเณร แต่ตั้งใจจะมาอำลาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนไปเกิดเป็นเทพธิดาสายยักษ์จิ้งจกทักนั้นก็เป็นเรื่องจริงที่กายละเอียดของแม่บันดาลให้เป็นไปเมื่อสามเณรกล่าวคำขอขมาจ้า แต่ละคนในครอบครัวของลูกมีกรรมที่เคยนับถือเจ้าทรงผีสิงมาก่อน อีกทั้งตัวลูกเองก่อนมาเจอหมู่คณะในชาติที่ผ่านมาก็เคยนับถือเจ้าทรงผีสิงมาก่อน จึงทำให้มาเกิดในครอบครัวที่เจอแต่ผีผีทั้งสางจ้า ลูกก็ต้องชี้โทษในการนับถือพวกเหล่านี้ว่า ถ้าผูกพันมากๆตายแล้วก็จะไปสวรรค์ไม่ได้ อย่ามากก็ไปเป็นผีตีนโลงตีนศาลจ้ะ ต้องเลิกและให้หันมานับถือพระรัตนตรัย อย่างเดียวนะจ๊ะ ลูกและสามเณรก็เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะ แต่ก่อนจะ มาเจอกันก็เคยนับถือเจ้าทรงผีสิงมาก่อนจึงดึงดูดให้มาเกิด กับครอบครัวที่นับถือผีสางนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นที่แม่มาเนี่ยมาจริง ที่เจดีย์ แต่ทำไม่ถูกไม่รู้จะทำไงแล้วก็ ต้องกลับไป เดี๋ยวเรามาดูภาพกันเลยที่คุณพ่อป่วยหนัก เป็นเพราะกรรมปาณาติบาตตามมาส่งผลเป็นหลัก ไม่เกี่ยวกับการลืมจุดธูปบูชาศาลเจ้า ประกอบกับการละเอียดที่ศาลเจ้าโกรธ จึงมาแกล้ง ไม่แกล้งได้เพราะว่า มีวิบาก เมื่อจุดธูปกายละเอียดจึงหายโกรธ ไม่ใช่ทำได้ทุกคนนั้นได้เฉพาะ คนที่มีวิบากอย่างนี้แล้วก็มีความเชื่ออย่างนี้ด้วย คุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นหัวหน้า ผีเจ้าป่าช้าจริงๆเลย อยู่ในความปกครองของภูมิเทวาซึ่งอยู่ที่ศาลขุนพลจีน พ่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ยังไม่พ้นกรรม เพราะคุณพ่อเชื่อเรื่องผีเรื่องเจ้ามาก จึงรับบุญได้ไม่เต็มที่คือบุญยังไม่ค่อยได้ช่องเท่าไหร่ ถ้าผีเข้าพระก็ออกถ้าพระเข้าผีก็ออกอะไรเงี้ย ถ้าในใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสในผีเนี่ย มันก็มีแต่ภาพผีๆอยู่ในใจ คุณพ่อได้มาสิงพี่สาวคนที่สามเพราะ พี่สาวคนนี้ในอดีตเคยนับถือพวกร่างทรง เมื่อพี่สาวถูกสิงมากเข้าก็ทำให้สติปัญญาเริ่มอ่อนเริ่มกรรมสุราส่งผลทำให้มีอาการป่วยทางจิต ที่ลูกถูกผีหลอกให้กลับวัดเพราะ ผีพวกนั้นกลัวผู้มีศีลมีธรรม ผีหลอก คุณแม่ ช่วยพ่อฆ่าสัตว์ทำให้มีกรรมปาณาติบาต กรรมนี้ก็ทำให้เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพาต คุณแม่ตายใหม่ๆยังสับสน หาทางไปไม่ถูก เพราะติดความเชื่อเรื่องผีเรื่องเจ้ามาก่อน เริ่มจะมารู้เรื่องบุญเรื่องบาป ก็เมื่อไม่นาน เพราะนั้นมันความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ความเชื่อเดิมๆฝังใจ คุณแม่มาสิงพี่สาวคนที่ห้าจริง การทำบุญ300,000ปลื้มท่านก็ได้บุญตามส่วน ให้คิดซิว่าพี่สาวทำบุญอุทิศให้กับแม่กันแล้วกัน ก็ต่างคนต่างก็ได้บุญกัน ในคืนวันที่7คุณแม่กลับมาที่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเข้าสิง สามเณรหลาน เพียงแต่จะมาลาก่อนที่จะไปเท่านั้นแหละ เป็นเงาดำๆมาลา เมื่อสามเณรขอเข้ามาแล้ว คุณแม่ก็มาดาที่มีเสียงจิ้งจกร้องทัก เพื่อเป็นการรับการขอขมา ก็เพราะเราเล่นไปอธิษฐานอย่างนั้นน่ะ หลังเที่ยงคืนนั้น คุณแม่ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาชั้นจตุมหาราชิกาสายยักษ์ ที่ไม่มีเขี้ยว ก็สวยแบบยักษ์ๆในอดีตชาติพี่สาวคนที่ห้าเคยนับถือผีและก็เป็นร่างทรงมาก่อน เห็นไหมมันมีเชื้อติดมา ก็ดึงดูดก็หากัน ลูกและสามเณรหลานชายก็เคยนับถือ เรื่องพวกนี้มาก่อน ก่อนที่จะมาเจอหมู่คณะ แล้วกว่าจะเลิกได้เด็ดขาดก็กินเวลา ยาวนานทีเดียวพอสมควรในชาตินั้น แต่อันนี้มันก็เลยติดมา มีเชื้อให้เลยมาอยู่ในครอบครัวอย่างเนี้ย ที่ชอบเรื่องผีๆสางๆเนี่ย ให้ลูกชี้โทษแห่งการนับถือผีว่า พอตายไปแล้วจะไปเป็นผีตีนรองตีนศาล และชี้ประโยชน์ว่าถ้านับถือพระรัตนตรัยเมื่อตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ ไอ้เรื่องถือผีนี่มีมายาวนานทีเดียวนะ มีมานานมากทีเดียวทุกชาติเลยมีนับถือผีทั้งนั้น ไปดูเถอะทุกชาติ จะเป็นตะวันตกตะวันออกมีทุกชาติเลยถือผีหมด แปลกดีเหมือนกัน มีความเชื่อผีนั่นผีนี่ผีอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่มีทุกชาติแหละ จะเป็นชาติมหามนงมนาถ อะไรล่ะมี ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ก็มีนับถือผี มันแปลกทีเดียวเนอะ ให้ลูกตั้งใจสร้างบารมีเป็นกัลยาณมิตรให้กับครอบครัว แล้วก็ให้ชวนทุกคนสร้างบุญ และอธิษฐานจิตไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษด้วยกันจ้านี่ก็เป็น Case Study สั้นๆสำหรับคืนนี้